สวัสดีครับ ไม่ใช่ <laughs> วันนี้ผมอยู่บ้านมาดามตวงครับนี่เลยเจ้าของบ้านเรามาบุกครัวเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ตามไปดูกันนะครับว่าผมจะทำเมนูอะไรแต่รับรองว่าทำขายได้แน่นอนแล้วก็สูตรนี้บอกเลยอร่อยมากง่ายมากด้วยท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูเหมือนเดิมนะครับ มาดามอยู่ เข้าไปครัวเลยดีกว่า มาบุกถึงครัวมาดามเลยนะครับวันนี้
โอ้ยินดีค่ะเชฟ บอกว่าวันนี้อ่ะตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะที่แบบได้มาเจอเชฟขวัญนะเชฟขวัญนี่ก็มาดามก็ติดตามอยู่แล้วก็บอกเลยว่าในฐานะที่เราเป็นสื่อหนึ่งเหมือนกันในสายอาหารเนี่ย คือเชฟเก่งมากนะในการที่จะทำคอนเทนต์แล้วก็ได้ยอดวิวยอดไลค์กันขนาดเนี้ยยอดแชร์ก็แบบสูงสูงมากๆทำมากี่ปีแล้วคะเชฟ
4 ปีแล้วครับ
4 ปี
4 ปีครับครับ
มาดามนี่คือแสดงว่าเป็นรุ่นน้องเนอะถ้าทำออนไลน์นี่จริงๆแค่ประมาณสักปีกว่า2 ปี
ครับแต่จริงๆต้องบอกว่าผมเองก็ติดตามมาดามอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็แอบไปดูสูตรด้วยเหมือนกันนะบางทีใช่แล้วบอกโอ้มาดามมีเทคนิคเยอะแยะมากมายแล้วก็นำมาปรับใช้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยวันนี้อะค่ะที่เชิญเชฟมาที่บ้านนะเพราะว่ามีโจทย์เรื่องราวของ
ครับ
น้ำสลัดที่อยากได้สูตรของเชฟ
สลัด ครับ
คือตอนนี้เนี่ยในช่วง playlist ที่ชื่อว่าสลัดทุกข์ปรุงสุขสลัดทุกข์ออกไปนะ
สลัดทุก
แล้วก็ปรุงความสุข
สุก
นะคะก็คือจะเป็น playlist ที่เราได้ผักสลัดมาจากตาลาฟาร์ม
อืม
ตาลาฟาร์มเนี่ยของเสถียรธรรมสถาน
อืม
ซึ่ง อยู่ที่แก่งกระจานอันนี้เป็นสาขา2แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ปลูกผักแบบออร์แกนิกก็จะเป็นผักที่มีคุณภาพดีแล้วคนที่เราได้กินได้รับเข้าไปเนี่ยมันก็ดีต่อสุขภาพด้วยวันนี้ก็เลยรบกวนเชฟมาเชฟจะทำน้ำสลัดเดี๋ยวเราเริ่มทำเลยดีกว่าเอาละค่ะเชฟคะวันนี้เนี่ยน้ำสลัดที่เชฟจะนำเสนอชื่อ
อืม อืม เป็นสลัดครีมเสาวรสครับ สูตรนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยแล้วก็สามารถทำขายได้ด้วย
ค่ะ โอ้โหดีเลยก็คนทำแล้วก็เอาไปทำเป็นอาชีพเนาะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยมาดามตวงก็ได้ผักสลัดเนี่ยเชฟอยากใช้ผักสลัดอะไรหรือว่าใช้ได้หมดเลย
ก็ ใช้ได้หมดเลยครับจริงๆแล้วใช้ได้หมดเลยก็วิธีการง่ายๆเลยนะครับคือเราจะปั่นทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับแต่ว่าเวลาเราจะปั่นเนี่ยเราจะปั่นในส่วนของไข่ก่อนนะครับไข่แล้วก็ส่วนผสมตัวอื่นนะ
โอเค
น้ำมันเราใส่ทีหลังเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นเกลือป่นนะครับ สูตรเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้เดี๋ยวเราปั่นให้ไข่กับน้ำตาลนั่นก่อนนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่ในส่วนของน้ำเสาวรสลงไปเลยนะครับ อันนี้เทได้ไหมไม่น่าจะเทได้นะ <laughs> เดี๋ยวใช้วิธีการตักดีกว่านะครับ
ตักดีกว่า
ในส่วนของเสาวรสเนี่ยเราลองชิมดูก่อนก็ได้ว่าความเปรี้ยวถูก
เปรี้ยวมันไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ความเปรี้ยวถูกใจเราหรือยังนะครับเนาะ
เปรี้ยวขนาดมาดามพอได้ไหมเชฟ
ได้ <laughs> โอเคเราก็ปั่นเข้าหาด้วยกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะปั่นให้น้ำตาลนะครับกับเกลือละลายนะครับแล้วก็รู้สึกโถมันจะเล็กไปเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเราจะใส่น้ำมันได้เท่าไหร่เนาะ
ละลาย โอเค
<laughs> เราจะใส่ในส่วนของน้ำมันพืชลงไปเพื่อจะให้ตัวน้ำตัวนี้กลายเป็นครีมนะครับ
เขาก็จะจับตัวกับตัวน้ำมัน
ใช่ครับ
แล้วก็กลายเป็นสลัดน้ำข้น
ใช่ครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยขั้นตอนนี้เราสังเกตได้โดยการที่เวลาเราเทไปเนี่ยลักษณะของน้ำเนี่ยจากที่มันเหลวๆมันจะเริ่มข้นขึ้นข้นขึ้นใช่ครับ
คนคนคน
เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่นะครับอย่าใส่ตูมเดียวนะครับมันจะได้ค่อยๆผสมเดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อน
เราก็จะหยอดไปเป็นลักษณะเป็นสายสายข้นเลยข้นเลย
สำหรับคนที่ชอบข้นกว่านี้นะครับก็สามารถใส่ปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นได้นะครับสังเกตง่ายๆเวลาที่เราปั่นนะครับก็คือตัวน้ำเนี่ย
ค่ะ
พอเวลาเริ่มมีความหนืดเนี่ย ตรงช่องที่มันเป็นตรงกลางเนี่ยมันจะเริ่มแบบเหมือนค่อยๆไปแคบลงแคบลงครับเพราะมันมีความหนืดมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณมาดามตวงมากๆเลยครับที่เปิดครัวให้ผมมาบุกในวันนี้นะครับแล้วก็ได้คอมเมนต์ นำไปพัฒนาวิธีการทำวิธีการปรุงอาหารเยอะแยะมากมายนะครับก็เดี๋ยวฝากช่องนิดนึงนะครับจะติดตามมาดามตวงได้จากช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ มาดามตวงนะคะมีช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะสะกดเหมือนกันมาดามตวงค่ะแล้วก็มี IG ด้วยนี่มาแบบนี้มาดามตวง
มาดามตวงครับ
นะคะ สามารถจะติดตามกันได้ค่ะมีเมนูหลากหลายแล้วก็รวมถึงไลฟ์สไตล์รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่แบบสนุกสนานตามสไตล์มาดามตวงค่ะว่าทุกๆคนคงจะชอบนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับแฟนคลับเชฟขวัญนะคะมาดามตวงฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับแล้วก็ไปดูต้นทุนท้ายคลิปครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของน้ำสลัดครีมเสาวรสกันหน่อยนะครับสูตรน้ำสลัดสูตรนี้บอกเลยนะครับทำง่ายมากๆนะครับวัตถุดิบที่เราใช้นะครับจะมีในส่วนของเสาวรสนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไข่ไก่น้ำตาลทรายเกลือ น้ำมันรำข้าวนะครับแพคเกจจิ้งที่ผมใช้จะเป็นถ้วยขนาด 5 ออนซ์แล้วก็มีฝาขนาด 75 มิลลิเมตรนะครับวัตถุดิบทุกตัวผมต้องใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ยกตัวอย่างเช่นเสาวรสนะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นผล เป็นถุงๆนะครับเวลาเราปอกแล้วเนี่ยเราเอาแต่เนื้อมาเหลือเปลือกนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณเนื้อที่เราได้เนี่ยจะแค่ 48% เท่านั้นเองนอกจากนี้ผมยังมีอื่นๆอีก 20% นะครับอื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดสูตรนี้นะครับผมชั่งน้ำหนักถ้วยละ100 กรัมนะครับได้13ถ้วยต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่10 บาท 89 สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 21 บาท 78 สตางค์เวลาผมขายนะครับผมขายอยู่ที่กระปุกละ25 บาทก็จะได้กำไร14 บาท 11 สตางค์ต่อกระปุกนะครับสามารถขาย20 บาทก็ได้นะครับแต่ที่ผมเห็นตามร้านขาย สลัดนะครับขายกระปุกหนึ่ง35 บาท 45 บาทเลยทีเดียวก็สำหรับเมนูนี้นะครับน้ำสลัดครีมเสาวรสเป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆนะครับก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำได้นะครับแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับเสาวรสแนะนำให้ใช้เป็นเสาวรสสดนะครับถ้าเป็นเสาวรสแช่แข็งเราจะเจอปัญหาว่ารสชาติที่อ่อนนะครับที่จืดรวมถึงกลิ่นที่ไม่ค่อยหอมนะครับจะทำให้น้ำสลัดครีมของเรารสชาติไม่เข้มข้นกลมกล่อม ลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะครับ